สวัสดีครับวันนี้เรามาสปาองค์พระแม่สุรสวดีกันครับรอบนี้ผมขอแก้ตัวนะครับผมที่บอกว่านี่ไงเบากี่โมงรอดูเลยองค์นี้จะแก้ตัวว่าเบาสุดๆแล้วครับแต่ถ้าบอกว่ารอบนี้ยังไม่เบาเดี๋ยวรอบหน้าเอาเบากว่านี้อีกสรุปแล้วตอนนี้ก็จะแข่งขันกันตกแต่งให้เบากว่าเดิมใช่ไหมครับผมต้องบอกว่าแบบนี้จริงๆนะทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งบอกว่าทำสีแล้วตกแต่งเบาๆพอครับไม่ต้องเยอะมากก็ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนยอมรับว่าแต่งเบาครับแต่ถ้าณปัจจุบันนับวันยิ่งแต่งมากขึ้นเรื่อยๆจัดเต็มให้กับทางลูกค้าขึ้นเรื่อยๆเลยครับในการตกแต่งที่ลูกค้าบีฟงานมานะครับพยายามที่จะยั้งใจตัวเองมากเลยครับว่างานนี้แต่งเบางานนี้แต่งเบาสะกดจิตตัวเองเลยเลยครับพอแต่งไปแต่งมาก็รู้สึกว่าเริ่มแต่งเต็มเหมือนเดิมงานนี้รับรองครับว่าแต่งเบาแน่นอนเพราะว่าตอนทำงานก็สะกดจิตตัวเองไปเรื่อยๆเลยครับว่างานนี้ต้องแต่งเบาเดี๋ยวเราไปดูหน้าเสร็จกันเลยครับผมว่างานนี้ทางลูกค้าบอกว่าอาจจะได้โทนเรียบหรูครับเน้นความแพงไว้ก่อนและตกแต่งแบบเบาๆครับส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับทางเพจศรีกชานันคยติมันตราครับหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่ครับผมสามารถทักทายข้อความผมมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับเข้ามาบ้านเขียบผมได้เลยนะครับเข้ามาแล้วกดเพื่อนๆก่อนครับหลังจากนั้นส่งรายละเอียดงานมาตามนั้นได้เลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะ